ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลขสูตรคำนวณของพี่หมูนะครับเข้าทุกงวดนะครับ1ปีจะผิดแค่ครั้ง2ครั้งเองนะครับคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็7557วงกลมให้เต็มๆงวดนี้จะได้เป็นตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับเราจะไปดูสูตรของพี่หมูนะครับเซียนสารคามนะครับแบ่งปัน FC ทุกคนทุกท่านนะครับสูตรคำนวณสูตรวิ่งนะวิ่งแค่2ตัว นะครับมีหลักแล้วก็มีรองนะครับมาดูกันนะครับดูแล้วอย่าลืมมากดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจแอดด้วยนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับสายบุญสายบุญสาธุไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอ้40มาแล้วนะครับ
ค่ะ แต่อันนี้
40อันนี้
คือหลักสี่
มีแค่
หลักสี่
5หลักแล้วพี่เนาะ
ห้า จ้ะห้าหลัก
หลัก 4นะครับ
แล้วหลักหนึ่ง
หลักหนึ่งพี่หลักหนึ่ง
หลักหนึ่ง15
หลักหนึ่งก็มี1 1 5เอาครับพี่
16
16
จ้ะ18เอ้ย17ก่อน17ก่อน
17ก่อนเนาะ
จ้ะ
17อ่ะ
แล้วก็18
แล้วก็จะมี18
แล้วก็19จ้ะ
18แล้วก็จะมี19
ได้
นะครับของพี่เอ๋อมีแค่นี้เองพี่
ใช่ห้าหางทั้งหมด
5หางเนาะ5หางหลักแต่หลักก็จะมี5 หางเนาะ
ใช่ใช่ห้าชุด ใช่ใช่
เลขสวยมากเลยนะครับ หลักทั้งหลัก
ไม่อยากทิ้งถ้าทิ้งไปแล้วคัดออกไปแล้วกลัวมัน แบบยังไงอะ ตัวที่คัดออกกลัวมันจะหลุดอย่างนี้ไง
อ๋อ
โอ้ถ้าหลุดมานี่คือแย่เลย
แย่เลยก็
<laughs> ใช่ก็ไม่อยาก
คือที่จริงพี่ให้ตั้งแต่วันแรกนะวันหวยออกก็ให้เลยแต่ว่าไม่ว่างก็เลยไม่ได้ โทรเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันแรก
ไม่ว่างก็เลยไม่ได้โทรใช่
อาจจะเลขไปตรงสำนักไหนก็คิดว่าพี่เอาไม่ใช่นะครับเพราะพี่ให้ตั้งแต่วันแรกแล้ว นะครับ
ไม่ค่ะนี่ไม่เคยเอาเลขของใคร
เป็นสูตรของพี่โดยเฉพาะ
แต่ว่า ดูเนี้ยถ้าตัวเองให้ไปแล้วดูเนี้ยดูทุกคน คนนู้นตรงกับเราไหมคนนี้ตรงกับเราไหม
ครับ ครับผม
ถ้าตรง เราก็ใจหายเหมือนกันบางทีน่ะมันเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผมอ๋อ
อย่างงวดที่แล้วเนี่ย มันก็ตรงกันเยอะอยู่แต่ว่า ก็ คิดว่าถ้า37เขาให้47มาเนี่ยของเรามีไหมมันไม่มีหรอกแต่ว่า
ครับ
กลัวเหมือนกันใช่ แต่ว่าคิดแต่ว่าเออ3 3 37กับ57เราก็ให้ไว้แล้วนี่นะเราก็กันไว้ละคิดในใจนะ
อืม
ใช่ยิ่งใกล้วันยิ่งใจหายกลัวแต่ไม่เข้า กลัว FC จะผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยอืม สรุปแล้วมันก็เข้าก็ดีใจดีใจที่บอกว่าเออเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังว่าละพี่เรามีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดแต่ว่าถือว่าเข้าดีอย่างนี้พี่เนาะ นะครับ
ใช่ใช่
ก็เนี่ยก็เซียนนะครับ พี่หมูนะให้ ไม่ว่าจะบนล่างก็จะให้แค่ ห้าหลักด้วยกันชอบตัวไหนก็จัดเอานะพี่เนาะ นะให้เป็นชอบตัวไหนเราก็ค่อยจัดเอาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเลขก็
ใช่ใช่
พี่จัดให้เรียบร้อยแต่งวดก่อนเนี่ยของพี่นี่จัดเต็มๆเลยนะครับพี่จัดให้
ค่ะ แต่ว่า
57นะครับ
มันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวให้ดูนะครับที่พี่ก็จัดให้เนาะ
ไม่เคยจับ เป็นสองตัวให้เขาเลยนะไม่เคยเลยเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ
กลัวมันหลุดจริงๆแล้วก็ไม่หลุดงวดที่ผ่านมาครั้งแรกเลยนะจับคู่ให้เขาเนี่ย
เข้าเลยพี่เนาะ
ใช่แล้วอย่างญาติพี่น้องมาถามเพื่อนมาถาม บอกไปคำเดียวว่าไม่ต้องถามคำว่าจับคู่เพราะว่าจับแล้วเดี๋ยวจะเสียใจถ้าชอบตัวไหนก็จับใส่เองแต่งวดนี้เนี่ยโชคเข้าข้างครั้งแรกที่ปล่อยไปเนี่ยเข้าเลย
อืม ครับ เข้าเลยวงกลมด้วย ของพี่ในวงกลมไว้ด้วยเลขชอบวงกลมให้เลยนะครับ57นะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
วงกลมให้พร้อม
แต่ว่าซื้อเลขอ่ะมันต้องซื้อกลับไปกลับมาซื้อบนแล้วก็ซื้อล่างไม่ใช่ที่บอกว่า เราไม่รู้อะแต่ว่าพูดอย่างนี้มันถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าพี่พูดอะไร มันผิดหรือว่าอะไรยังไงก็ตัดให้พี่ด้วยนะ
ครับก็โอเคพี่ไม่เป็นไรจ้า
ไม่ได้พูดแล้วอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> เขาให้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ อ่ะเนี่ย เลขที่ผ่านมาเข้าอ่ะพี่ถ้าพี่จะจับให้เนี่ยพี่เป็นเอาเป็นแนวทางว่าพี่ชอบ
<laughs> ที่พี่ชอบนี่คือ สามหาง ข้างละสามหางเนี่ยหลักหนึ่งก็สามหาง
ครับสามหางที่พี่ชอบวงกลม
สี่ก็สามหาง มี47
มี47แต่พี่ชอบนะวงกลมโอ้ยปากกานะ
แล้วก็ ใช่49
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ปากกานี่ใช้การไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยไปหาปากกาใหม่47นะพี่ชอบเนาะ
ใช่
แล้วก็
49
49สามหางก็49อีกแล้วนะครับอ่ะ
แล้วก็นี่ไอ้45
45อ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือไม่อยากตัดตัวไหนตัวหนึ่งออกเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็คือ4 5 4 4 0รองไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็หลักหนึ่งนะพี่รองอันนี้รองนะครับหลักหนึ่ง
หลักหนึ่ง จ้ะหลักหนึ่งนี่ก็คือที่ชอบที่สุดก็18กับ19
18กับ19
ใช่
อ๋อ
15นี่ลอง
อ๋อ18กับ19จะมี 18เนาะ
ใช่
ชอบสุดเลย18อ่า
ใช่
เดี๋ยวจะ ปากกา หาซื้อปากกาไว้สักโหลแล้วต่อไปไม่ได้ละไม่จริงมันนั่นบ่อยมากเลยพี่เอ้ย เอาไว้ก็มันแห้งนะแล้วมันเขียนไม่ติด
ใช่ใช่ทิ้งไว้นานมันจะแห้งพวกนี้ปากกาเมจิกมันจะแห้ง
ที่ มีเมจิยังดีไม่แห้งพวกเนี่ย อืม ครับ พี่ฝันดีไหมงวดนี้ ความฝันพี่
งวดนี้ไม่ได้ฝันอะไรเลย
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
แต่งวดที่แล้วฝันว่า วันที่30ฝันอยู่แต่ว่ามันไปตรงกับ เลขดังของเขา
ครับ
พี่ก็เลยไม่พูดถึงใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าฟันก่อนนี่ก็คุยได้เลยยังไม่มีใครปล่อยมั้งเลขดัง
ใช่
ครับ
วันนั้นน่ะมันฝันว่าไปจับกุ้งจับกุ้งนี่โหตัวใหญ่แต่ว่าสวยมาก
ครับผม
ก็คือตัวเองก็ตีไว้คิดอยู่แล้วว่า7997มันต้องมาแน่นอนแต่ว่าสรุปแล้ว พี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มาฝันตอนนี้
อ๋อแล้วพี่ได้เท่าไหร่งวดที่ผ่านมาก็เห็นว่าถูกอยู่ถูก
วัน ถูกอยู่แต่ว่าถูกน้อยไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่า เรามันไม่มีกำลังมันไม่พอ
ครับก็
ไม่ได้ทำงานก็เลยกำลังไม่พอได้อยู่พอซื้อกับข้าวซื้อกาแฟได้อยู่
อ๋อ ก็ อายุหมื่นสองหมื่นเนาะก็ธรรมดาก็ได้ประมาณนี้แหละพี่เล่นเยอะแล้วก็ยังว่าเลยเนาะก็ไปตาม
ใช่ใช่
อืม
ถ้าทำงานเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยโอ้ไม่ต่ำกว่า หลักสี่หลักห้านั่นแหละ
โอ้โหถ้าไปก่อนนะพี่เนาะ อืม
ใช่
ก็สูตรนี้พี่ได้มาตั้งนานแล้ว20 กว่าปีนะพี่เนาะ
ใช่จ้ะ
20 กว่าปีก็ได้สูตรนี้มาก็ คือเข้าตลอดแหละ
เข้าตลอดจ้ะ
ปีหนึ่งมันจะผิดแค่กี่งวดนะพี่ตามที่พี่เคยคำนวณมา
สองหรือสาม
สองหรือสามแค่นั้นเอง
ใช่
ต่อปี
ใช่ที่ผ่านมานะแต่ต่อไปพี่ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะหลุดอีกไหม
อ๋อ อืมมันจะหลุดอีกไหมนะครับเนาะก็
ใช่
นะครับก็ เลขที่พี่ชอบจริงๆเน้นๆ เน้นๆสองตัวจริงๆอ่ะพี่ชอบที่สุดงวดนี้ชอบสุดๆอ่ะ
ชอบ เน้นเน้น
ผิดถูกไม่เป็นไร
ชอบ สุดๆนี่ก็คือ47
อ่ะ
รองก็คือ ชอบ ก็เป็น49งวดที่แล้วพี่ก็จัดอยู่นะ49อ่ะ
49จัดอยู่ครับพี่จัดอยู่เนาะ อ๋อ
49พี่ก็จัดอยู่นะงวดที่แล้วอ่ะ
ครับงวดนี้พี่ชอบสุดๆก็คือ47
ใช่
อ่ะ อ๋อ47เอาใหญ่ๆเลย47กับ49
ใช่จ้ะ
อ๋อพี่ชอบหลักสี่
ใช่
กับ49โอ้ยปากกาเดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่แล้วก็ เดี๋ยวมา ใส่หน้าจอให้ FC ได้ดูใหม่นะครับเพราะว่าปากกาไม่ติด <laughs> นะครับ
ตัววิ่งนี่ก็แล้วแต่
เป็น
FC เขาจะชอบตัวไหนก็จับใส่ได้อย่าง หลักสี่หลักหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาจะจับใส่เองบางทีมันไม่แน่เผื่อเขาเราชอบตัวหนึ่งเขาอาจจะชอบตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเอาเป็นว่าวิ่งนี่ให้วิ่ง4กับ1 4นี่เด่นนะครับ
ใช่ใช่
1นี่รอง
ใช่
ครับ หนึ่งนี่รองนะครับสำหรับเลขของคุณพี่หมูนะครับ นะเซียนสารคามตัวนี้จะไปกรุงเทพแล้ว
ใช่จ้า
อ๋อต่อไปก็เป็นเซียนกรุงเทพ <laughs> ไปอยู่นู่นแล้ว <laughs> ตามตลอด
อยู่ ไปทำงานก่อนแล้วก็เกี่ยวข้าวค่อยขึ้นมา
ครับ ก็สูตรพี่ก็ให้ FC ติดตามตอนนี้เบอร์โทรก็ยังไม่ได้บอกเนาะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาทำงาน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็
เดี๋ยวมันถ้าบอกเบอร์โทรไปแล้วมัน จริงๆแล้วอ่ะมันก็บอกได้นะเผื่อใครเขาอยากแบบ อยากจะโทรโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยบอกได้แต่โทรได้แต่ว่าเวลา ไม่มีเวลาก็ไม่ได้คุยกับเขาถ้ามีเวลาก็จะคุย
ครับ เดี๋ยวถ้าใครนั่นก็โทรมาโดยตรงมีความประสงค์ว่าอยากจะคุยกับพี่จริงๆนะครับก็โทรมาทางแอดก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรส่วนตัวไปถ้าบอกเยอะ
ได้ ได้จ้ะ
เดี๋ยวก็โทรไปเน้นเรื่องเลขบนหรือล่างอีกเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้วิ่งเนี่ยมัน ไม่ค่อยอยากจะหลุดเท่าไหร่น้อยน้อยนะ
น้อยนะพี่เนาะ
แต่ว่าที่ผ่านมานี่ก็ปีหนึ่งมันก็จะมีสัก2 ถึง 3 ครั้ง
2 ถึง 3 ครั้งเอง
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่า ต่อไปนี่คือจะเป็นยังไงพี่ก็ไม่รู้
ก็สู้ต่อไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใช่
ในส่วนเลขสูตรคำนวณของพี่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับครั้งแรกก็เข้าเต็มๆเลยนะครับเนาะหลักฐานเรามีอยู่นะครับ
ค่ะ
บอก วิ่ง5วิ่ง5กับวิ่ง3นะ3หลุดไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเด่น5อยู่แล้วนะครับพี่บอกว่าเด่น5อยู่แล้ว งวดก่อน
ใช่จ้ะ
เด่น5นะครับ3ก็คือรองเฉยๆนะครับแต่ว่าพี่ก็จัดให้ยังเต็มๆให้ดูอีกรอบนึงนะครับเนี่ย งวดที่ผ่านมานะครับนี่ก็เต็มๆเลย วงกลมให้ด้วย มี58กับ57นะครับเนาะ
ใช่
เต็มๆเลยนะวงกลมให้พร้อมนะครับท่านใดดูคลิปก็ ถือว่ามีโชคนะงวดนี้ต้องตามนะครับงวดนี้เป็นงวดที่2แล้วที่เข้ามาในช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ท้ายที่พี่มีอะไรจะฝาก FC ไหมนะครับนะ
อ๋องวด งวดแรกอาจจะเข้าแต่งวดนี้ก็ต้อง อย่าไปมั่นใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่า พี่ก็ไม่ใช่ เก่งขนาดนั้นแต่พี่ก็ทำมานานแล้วล่ะ เลขเนี้ยประมาณ20 ปีแต่ว่า ไม่เคยจับคู่ให้แต่ว่ามีครั้งแรกที่จับคู่ให้ก็เข้าก็ดีใจ แต่งวดนี้ก็จัดคู่ให้แล้วแต่ว่า จะไปจัดเองก็ได้ เด่นสี่รองหนึ่งจับใส่เองก็ได้ค่ะ
เด่น 4 รอง 1
อืม ใช่
รู้สึกว่าเลขของพี่นี่ สูตรพี่นี่จะมีตรงกับเลขกับปฏิทินหลวงปู่สวงด้วยนะเลข4และเลขอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่ง นะครับ
เหรอคะอ๋อ
จ้ะเพราะหลวงปู่สวงจะมีปฏิทินนะครับเข้าทุกงวดเหมือนกัน
อ๋อ
จ้ะ
อืมอืมอืม
ก็ถือว่ามันสูตรใครสูตรแล้วแต่มันก็อารมณ์ที่อาจจะตรงกับสำนักหลายๆสำนักก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คือสูตรก็คือสูตรของพี่
ใช่ใช่
อาจจะตรงกันได้เนาะก็เป็นเรื่องปกติ
แต่มันจะตรงกันใช่มันจะตรงกันเพราะว่าสูตรคำนวณบางทีมัน คล้ายๆกัน
ครับ
ก็เลยมันเลยไปตรงกัน
เลขมันมีแค่10ตัวเนาะพี่เนาะ10หลักก็มีโอกาสที่จะตรงกันไม่เลขใดก็เลขหนึ่งเอาก็เรื่องปกติเนาะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะมี หกชุด อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ งวดที่แล้วมันมีสี่ชุดแต่งวดนี้มีห้าเพราะว่ามันทำยังไงแล้วก็ มันยังไงอยากไม่อยากทิ้งไม่อยากทิ้งเลย
ไม่อยากทิ้งอะพี่เนาะ
ใช่ค่ะไม่อยากทิ้งเลย
ครับ อืม
ถ้าทิ้งแล้วกลัวที่เราทิ้งนะกลัวมันจะออกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่ะโอเคเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ให้พี่มีความสุขความเจริญให้ถูกเลขถูกหวย และอยากให้ FC ถูกด้วยจะได้ดีใจ
ค่ะ FC ถูกด้วย FC ถูกด้วยอย่าทำแบบทันยุคโควิด -19
มั่นใจนะพี่น้องงวดนี้มั่นใจไหมเนี่ย มั่นใจเหมือนเดิม
ค่ะ
สาธุสาธุขอบคุณครับเด้อพี่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะรวยทุกคนรวยทุกคน
จ้าสาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขของคุณพี่หมูนะครับคุณพี่ เซียนสารคามนะครับตอนนี้จะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ นะปากกาไม่ติดเดี๋ยวแอดจะเอาเขียนให้ใหม่แล้วก็มาแปะไว้ให้ FC ได้ชมนะครับก็เลขก็อยู่ประมาณนี้เด้อนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็ เด่นนะครับ4เด่น4นะครับเด่น4แล้วก็1รองนะครับเด่น4 1รองนะครับแล้วก็เลขที่ พี่เขาวงกลมที่ชอบ ก็จะมี47แล้วก็49 45 47 49 45ที่ชอบจริงๆตรงนั้นก็รองนะครับ ในส่วนของ1นะครับ วิ่ง1ก็จะมีอยู่19แล้วก็จะมี18นะครับ19กับ18มีแค่4ตัวนะครับที่ชอบงวดที่ผ่านมาจับคู่เต็มๆเลยเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาจัดคู่เต็มๆ75เอ้ย7 57นะครับ57จัดคู่เต็มๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยของคุณพี่หมูนะครับ มันก็ FC นะครับที่ต้องการสูตรแม่นๆนะครับที่จริงได้ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับหวยออกปุ๊บนี้ได้ปั๊บแต่แอดไม่ได้โทรไปนะครับก็ยังไม่ได้ว่างนะครับก็เลยช้านิดนึงนะแต่ที่จริงได้ตั้งแต่วันแรกปุ๊บนี้ออกแล้วก็คำนวณสูตรได้เลยนะครับสำหรับพี่หมูนะครับต้องขอบคุณพี่หมูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะมีของฝากจากหลวงปู่สวงด้วยนะครับนะรุ่นเปิดโชคสมปรารถนาให้ด้วยนะครับนะองค์แจกฟรีของทางช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ท่านใดที่จะแบ่งปันนะครับในส่วนของเลข สูตรเลขคำนวณแม่นๆก็สามารถโทรมาทางช่องขุมทรัพย์พญานาคได้นะครับแล้วก็แบ่งปัน FC ที่ชมอยู่เนาะ คือเน้นนะครับเน้นอย่างเดียวอย่าทำธุรกิจนะครับคือเป็น แบ่งปันด้วยใจนะครับแอดก็จะ มีเหรียญหลวงปู่สวงมอบให้ด้วยนะครับนะวัตถุมงคลหลวงปู่สวงมอบให้นะครับ FC นะครับครูอาจารย์นะครับ อาจารย์ในแม่นๆโทรมาได้เลยนะครับทางช่องขุมทรัพย์พญานาคก็จะเอาตัวเลขนี้โชว์ให้ FC ที่ชมอยู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคถือว่าแบ่งปันแล้วก็ได้บุญกันทุกคนนะครับทุกคนจะได้บุญนะครับเอาบุญดีกว่านะครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเราได้ไปก็อยู่ไม่ได้กับเรานานนะครับเพราะเรา เกิดมาก็มีเสมอกันนะครับเสมอกันแบบไหนครับเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดนะครับเสมอกันตรงนี้นะครับ อย่าถ้าเราไปแข่งแต่เรื่องเงินเรื่องทองไปนะครับผลสุดท้ายมาถึงเวลาเราก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเสมอกันเพราะฉะนั้นเอาบุญดีกว่านะครับสายหลวงปู่สวงสายพญานาคขอให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมานะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม